แต่ส่วนที่เราปั่นไม่ละเอียดเนี่ยมันจะไม่เป็น peatmoss ให้เรานะครับเพื่อนๆ
ตากแห้งได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทำ peatmoss กันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า peatmoss ในธรรมชาติเนี่ยเกิดจากการทับถมของพวกมอสแล้วก็ซากอินทรีย์วัตถุอื่นๆ ซึ่งผ่านมาเป็นเวลาพันๆปีเลยนะครับ แต่ peatmoss สูตรของสองชาวไร่เนี่ยใช้เวลาแค่ 4 อาทิตย์เท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันเลยดีกว่าครับ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มีแค่มูลไส้เดือนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ อัตราส่วนที่ผมแนะนำก็คือ 4 ต่อ 1 นะ
เทลงไปเลยคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะครับงานนี้
วิธีการหมักที่ดีที่สุดก็คือการเอาใส่กระสอบนะครับเพื่อนๆ ใน 4 อาทิตย์ที่เราหมักเนี่ยคอยคุมความชื้นให้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักกันต่อ 4 อาทิตย์นะครับ งานนี้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะล้อเล่นนะจะให้รอ 4 อาทิตย์งานนี้ผมโดนเพื่อนๆด่าตายเลย และนี่ก็จะเป็น peatmoss ที่เราหมักได้ที่แล้วนะครับบอกก่อนเลยว่าไอ้กระสอบเนี่ยไม่ใช่กระสอบเมื่อกี้นะ
เป็น ไงเหมือนเปล่า
เป็นกระสอบที่ผมเนี่ยทำเตรียมไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วก่อนที่จะทำคลิปนี้อีกนะครับ